ผู้แม่นต่ำหลายนี่พี่น้องไรแมงวันหลาย
หยังน้อบัดนี้พี่น้อง ทักทายพี่น้องครับพบกับช่องตันพลพลเชียว
Happy birthday to you
โอ้ ขอบคุณครับ
Happy birthday to you
โอ้แต่ว่าเล่ายัง
พี่น้องมือนี้ในวาระดีทีขึ้นปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะเออบ่แมนอ่า ในวาระดีทีอ่า วันคล้ายวันเกิดของน้องตั๋นอรรถพลสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเขานะครับ
ขอบคุณครับ
วันที่
อุ่นอุ่นอุ่น
หนึ่ง
อุ่นแล้วนี่
สิงหาติ
สิงหาแม่นครับ
เรียบร้อย
หนึ่งสิงหานะครับ พี่น้อง
ไม่ใช่
ซิม แสบก็คือแสบตัว
เป็นวันคล้ายวันเกิดของ
ซิมบอกให้ซิม
น้องตั๋นอรรถพลนะครับ
เอา
ครบรอบอ่า 42พรรษาเป็นบ่เออบ่แม่นสี่
ยี่สิบสี่
ฮะ
ยี่สิบสี่
เอา 24โอ้
สี่สิบสอง
บ่ไม่เลขสิออก42อีกติน้องรอบนี้เออว่าเบื้องหน้ากับอายุมันบ่ balance กันปานใดซั่นดิ
โอ้
เอา
ธรรมดาแหละ
กะบ่มีหยังให้ดอก
โอ้ยมาต้องการได้ต้องการ
เมื่อคืนนี่ก็จุดธูปจุดเทียนให้แล้ว
เออขอบคุณครับ
เออ เอิ้นมากินข้าวกินน้ำแล้วเมื่อคืนนี่
เออ นี่นี่นี่แม่พูดยูทูบใช้เค้กเลยโอ้
อันนั้นคือเที่ยงเขากับแถมของถูกเนาะ
แม่น
ต้องมันต้องใส่มันเป็นประโยชน์
แม่แล้วไปซื้อที่ร้านสังฆภัณฑ์เนาะ
เอา บอมสิบอกให้ฟังเด้อในความตั้งใจของเมื่อคืนนี่เป็นจั่งซี้ก็เข้าไปซื้ออยู่
ป้าดพ่อตูขี่รถจะมาอ้อมขอนแก่น
เขาไปซื้อเขาไปซื้อเค้กอยู่ในเซเว่นเนาะ
เอา
ครับ
เขาไปซื้อปุ๊บก็เลยว่าเอาเทียนให้ด้วยหน่อย
พวก แม่ไปพวก
เขาเลยว่าเทียนวันเกิดเบิร์ดว่าซั่นเรียงเต้แบบเทียนพรรษานี่ว่าซั่นก็เลยจำเป็นต้องได้เอาค่ะเมื่อคืนนี่
บ่มี
เอามาก้อย
เอ่ออาเทียน
แม่นมันก็เลยได้เลย
อาเทียนนักบาทมาอันนี้กันเนาะ
แม่นเอาก็ขอให้น้องตันสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆมั่งมีสีสุข
ขอบคุณครูไก่มากๆครับ
อายุวรรณะสุขภาละเฮงๆปังๆ ดัง ๆ ตลอดปีและก็ตลอดไปตั้งใจ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคอยู่แล้วก็ให้รักษามาตรฐานของเจ้าของแบบนี้คุณงามความดีของเจ้าของตลอดไป
ขอบคุณครับสาธุขอบคุณครับ
เด้อเฮงๆปังๆ ไปนำกันให้
ขอบคุณครูไก่มากๆครับ
อ่าได้อาศัยไผเพิงจั่งซี้ล่ะพอได้อยู่ได้กินนำเราก็เฒ่าแก่ชะแลแก่ชราแล้ว เออ
บอกเป็นดอก
สิมีไผมาฮักมาหยังเราเนาะแม่เนาะ
นั่น
เราเฒ่าแล้วแหม มันก็สิสนับสนุนอ่าซุม
พูดข้างหลังคุณเผาแท้พูดข้างหลัง
ตะปุตะปิตั่วเนาะเออ
แม่เท่ากันให้เท่า
เผาแท้ เออ อันนี้เพื่อนสำรองอยู่
สำหรับ
มัวลูกให้เท่า
อาจจะก่อนก็นะแม่
โอ้ยแม่ว่าเป็นเด้อ
เออ
เอา คือว่าเป็นนางเอกเก่าสนว่าได้จะก่อนเพิ่น
เป็นเป็นตะแม่
หางเครื่องเก่า
ว่าอีกล่ะ
หมอลำ
อืม
หางเครื่องเก่ามันเป็นแม่บ่ลำ
เออเอา
เอานั่นล่ะพี่น้องจั่งใดก็พี่น้องก็สามารถอ่า
บุกบุกเบิกสาวหน่อย
ไอ สามารถอวยพรนะ
อันนั้นรุ่นบุกเบิกแล้วนี่
ครับ
ครับวันเกิดให้น้องตั๋นนะครับใต้คลิปนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ลูกการขี่ขาแล้วก็ดีใจเป็นว่าเป็นน้ำเขา
อวยพรใต้คลิปนี้ นะครับเพื่อเป็นอ่ากำลัง
ขอบคุณครับ
เขาอ่อนอ่อนน้ำเขาเดียวเท่านั้นว่ะ
ใจให้ น้องตั๋นวันคล้ายวันเกิดมื้อนี้ขอให้ทุกคนโชคโชค
มันมันครับพี่น้องครับ
มันหมานเฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยมื้อนี้สี่โมงแลงมาฮู้กัน มันหมานเฮงเฮงปังปังทุกคนเด้อพี่น้องเด้
เว้ยแสดงว่าสื่อหลายเลย
อนะครับ พี่น้องครับ
ไว้ว่าอะไร
บ่ทันได้ซื้อพระบาทอยู่ค่ะหัวกระซืน
สิรวยผู้ใดสิรวย
เนี่ยไผสิรวยไผสิหมาน
แรงสี่โมงแรง
คนถือตัวเนาะ
ก็คือ นี่ละนี่อีกตัวหนึงพี่น้อง
คนคน คนเจอกันด้วย
นี่โดมเราฝันว่าเราได้ขี่รถเราเบ
ฝันว่า
ดมือเบิดขึ้นเนี่ยพี่น้องนำหมดเลยเด้อนี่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 
เออทะเบียนรถรับอย่างตามอยู่เดี หนึ่งแปดเนี่ย
มาจูหนึ่งศูนย์
อืมจัดไปเลยพี่น้องเอาสำหรับครับพี่น้องขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยหมานหมานเฮงเฮงปังปังอายุวนะสุขภาระสุขทุกคนคลิปนี้ไว้สนีพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นี่ พี่ว่าปูปูสาดลงอีกหนึ่งซึ่งมันสิอันนี้เด้อ
ภาษาต้องมีลูก
คลิปแรกของปีเอาไว้เด้อแม่
ฮะ นี่เด้ปูซ้ำนี่
แม่แม่จะมีบอกหน้ากินมาอยู่หน้า
มา
มีหลาย
เฮาเป็นมือเป็นตีนให้กัน
คนละคนละส่วน
กูกูมีธุระ
ไอ้มือขวาผมมือซ้าย
โอ้หาเด็กดักเอ้ยเอามาใส่คนถ่ายคลิปก็
เฮ็ดเรื่องยากให้มันยากขึ้นไปอีก
เข้าไปนะ
ผู้ลางคนบ่แม่นเฮ็ดเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเฮ็ดเรื่องยากให้มันยากขึ้นไปอีก
เพราะว่าว่ามันสิไปนะ
เอ้าเสียแรมต้นไหม
ไปมือรุ่น
ฮะ
ว่าหมายนั่น
เสียแรมเอาตีสี่พ่อมือนัด
ติ แม่นอยู่ติ
พ่อใหญ่แหลมต้นไหม
กินหอยเขา
แม่นบ่
เพราะว่าเขาเขาไปมันพอเขาไป
น่ะคือพ่อใหญ่แหลมเลย
มือคือเอาไปเข้าไปกันเบิดเลยนี่
นี่พ่อใหญ่แหลมเนี่ย
มืออื่นมืออื่นไปบ้านแม่โดมเด้อ
เพราะเพราะเขาไปมันบ่
ต้องรอเบิ่งก่อนมือมีนัด
เขาต้องไปกินเขาเขาไปกินเขา
แม่แหลมบ่พ่อใหญ่แหลมคือสิบ่รู้จักเขาซั้น
เขามาไหว้พระ
โอ้ยเราหูจักเบิดบ้านพ่อใหญ่แหลมหูจักเบิดบ้าน
รู้จักหมด ภาคอีสานนี่
แม่น
ถ้ายืน
นี่พี่น้องมึง
ไปยืนบ้านแม่
อิหยัง
จังบักจังคน
ไหม
โอ้
คือหลาย
นี่ดีเลยเนี่ยกันละ
ภาพแบบไหน
มื้อนี้บ้านท่านนายก
พระยืนขอนแก่นใช่เจ้ากับพระยืนที่บ้านเออ
บ้านท่านนายกก็สิ
อุดม
ผ่านนัด
มีอั่นคนมาหาหลายจักหน่อย
มีนางก็ดอก
ธรรมดาเนาะ
บ้านเนี่ย
แม่นท่านนายกเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
ไป
พลเอกอุดมราชไมตรี
ไกลที่บ้านบ้านแค่แรกแต่กูเมารถมากกูไม่ใช่นี่ละค่ำกูนี่เข้าซุมือนี่
เก้าปี
เจ แล้วลมที่แม่แม่ขึ้นได้คำบอก
ไปยินหน้านี่
แม่นตูแนว
เอาหลายเป็นบ่
ตูแนว
ว่าเราก็มาส่งเขานี่ดิ
เออ
เฝ้าก็ว่าส่งเขา
ส่งเขาซุมือ
ฉันมาอยู่สาวหน่อยปีแรกแม่พาหาบ้านเก่ากลางคืน
แม่นโอ้
เออ
วันนี้ตอบจะทำแม่ว่าแม่พอแล้วว่าบายยังไงเจ้าติ ที่เราเช็คออมคุมออมกวง
อืมนี่สิได้แม่กันคุ้มสิได้เป็นลูกเป็นเต้ากัน
ยังวาน
คุ้มสิถึงชะตากันแม่คนเฮานี่คันแม่นว่าบ่มีบุญต่อกันบ่นี่บ่ได้รู้จักกันเด้เนาะแม่เนาะแม่นบ่
คือบางตาว่าบ่มีรถ แม่กับรถน้ำ แม่กับรถน้ำอยู่
อืม
ของ อยู่ปิดวงเปิดวงอยู่ไปอยู่มาอยู่ว่าปานนั้นล่ะอยู่ล่ำ
ไกลกูใหญ่เนี่ยมาอยู่กลางปีน่ะแล้วดูล่อหน้าหมูเก็บเกลือซอยกู
เออ
แม่เราคำไม่ดมเลยแก
ข้ามวัน
ว่าไง
บัดนี้เงินเดือนผู้สูงอายุบัดนี้เจ้าให้เราเดือนเท่าไหร่บัดนี้
ใส่อยู่
เออ
เออ
เดี๋ยวได้บ่ได้เรียกร้องน้องลูก
เออ
บัดนี้ครับเฮียนแม่อยู่หลังใด
อุ้ยแม่อยู่ข้างใน
โอ้อยู่พุ่นทางใดพุ่น
ลูก ตรงคำ
สืบ
มองไอ้พวงไปเศร้าไอ้พวงไปเศร้า
ตามกันแล้วบัด
อ๋อ
นี่แล้วก็อยูโดมที่โคหน้า
เดี๋ยวนี้แม่บอกว่ายังพูดบ้านหลังที่สอง
มีงัวบ่บัดนี้เนี่ย
นี่แม่เอาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง
เออเดี๋ยวมื้อแลงสิออกไปหา
จังว่า
นะเอ๊ะ
อยู่แดงไก่บ่
มันสิไปเบิ่งงัวได้ดิ
ประมาณโลกลัวาอยู่หรอกลูก
อืมบ่หนักปานใดบ่หนักปานใด
มันมันไปทางนี้แม่ทางลาดฟ้าใสพุ่นติ
ไก่เอ้ย
คนละอัน
บ่นี่ไปเปลี่ยนนี่
ได้
ฮะ
ไม่เหมือนเก่า
บาดอ้ายคือมีผมหงอกหม้องนี้มีจุ่มนี่จุ่มเดียวนี่
ไม่ต้องมาเรียนหน้าแม่เดียวไม่ได้
เพราะไอ้เป็นนั่น
ไม่ได้ญี่ปุ่น
นี่ละรถเหยียบ
ไซนัส
ญี่ปุ่นหมายถึง
ทุยใส่หนัดจังได๋มันเป็นผมงอกห้าขวบ
เป็นตะยานนี่เหลือมห้อยใหญ่ผู้ด้วย
ไปยิน แล้วแก้พวงนั่นล่ะออกไป
เอา เป็นหยัง
ผ้าใหญ่ใช่ไหม
เพราะว่าหน้าแม่ที่อยู่
เอา โอ้ยเย็บตับกระดอ
อันนี้ซอยไหมแม่
ซอย
โอ้ยมื้อนี้ก็ดีใจครับเอ่อแขกบ้านแขกเมืองมาหลาย
บ้านท่านนายก
เออท่านนายกเพิ่น
ธรรมดาพลเอกอุดมราชไม่ตีมันเลย พลเอกคน
ก็ตั้งชื่อ ซอยหน่อยหรือซอยใหญ่ หน้าตาเป็นคนอีก
เออซอยสั่นอะซอยซี่ห้องนี้เออ
มีดอยู่นี่เด้อไปนะครับ
เหี้ย
มัว
นี่เดี๋ยวนี้ไปอยู่เดี๋ยว
ก็ไปไหวแล้วอะแจ
เอา
บอกจริงเด้อ
เออเออเออว่าได้กินข้าวแซ่บเลย
อยู่ต้องไปมาหาลูกเอาไปแม่หาลูกเอาเก็บของ
กับข้าวเข้มเฮ็ดจังไดเนี่ย
นี่
สิบอกยังคิดก่อนนะคะบอกถึงนะคะ
เออ
คันว่าบอกถึงนี่คือหมอนะว่าอย่างงี้ว่ายังนะ
มองแล้วลูก
อุ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บ
น้ำว่ายังได้
อุ้ย
ปั๊บแล้ว
คือว่ายังอย่างเดียวเลยนี่
แล้วเอาแบบสุเอ้ย
คันบ่เว้านี่ลืมเลยนี่
ก็ได้กินดอก
แต่ว่าหันต้มหอยไปเกือบบก
บอคือตอนนี้บอยังสิเกิดขึ้นกับตามสร้าง
เออ
เออ
คือต้องสั่งตำปลามาก่อนโคกนึงเพราะว่าบ่ไหวแล้วเริ่มโทรหาเจ้านายใหญ่แล้วว่าคือตอนนี้ร้านคือสิไปบ่ไหวแล้ว
อ๋อเจ้าของสาขาป่ะเจ้าของสาขา
เกิดว่าคือสิพ่อซ้ำนี่แมน แมนอันนี้แค่ลูกจ้างได้นี่ต่ำกี่เปอร์เซ็นต์นี่นี่
โอ้
ซี่โคกยังในบาทหนึงเลยเนาะเฮ็ดแต่อู้
บู
บ่เฮ็ดหัวปวน
เฮ็ดแต่อู้กะอังว่าสนะซี่โคกยังในบาทนึงเอา
อ๋อ
พี่โคกบานถึงโอ้ย
ยังน้อยกับใจหายได้แบบ
แมน
ไปก่อนเถอะพี่น้องเอ้ย
ขายจักสัตว์ขายจักสัตว์
เอามาก่อนแม่โคกนึงเอาใจเปลี่ยนอยู่
ฝากกันกินต่อไปครับโอ้
อีเดียใส่ตับปลาที่เราโคกนึง
ตะอ่อนคนหลายไง
โอ้ย แต่มวนมวนมวนครับมวนอีดี
ทีลามา มามาหลายๆคนพอได้มีแนวเว้าหาแนวถ่ายคลิปอู้
เอามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหล้วเนาะ
ม่วนเด้
บึ้มบั่มไป
เห็นผู้ใดมาบ่ได้ช่วงนี้ถ่ายอย่างเดียว
เดี๋ยวชุดขึ้นก่อน
ถ้าต้อง ถ้าต้องอัน
ดาวบ่มีเน็ตเลย
จับกลุ่มกันดิ
ต่าง signature อยู่ตรงนี้เนาะ
แมน
เรียนจับกลุ่มกัน
แฮงแต่นี่ฤดูกาลหนาพอกันใช้ไปวงสองนี่เหลือแต่ซุ่มเฮาเลยได้นี่
เขาต้องไปบุกอาณาจักรเมดุมไปบ้านแล้วเลยแล้วก็ไปนาเล่าบ่นี้นาเล่าบ่อยู่
มือใดสิไปมือใดเอา
ก็คือมือใดที่นัดให้มันขึ้นมือนั่นล่ะสิไปเพราะมือนี้ไปบ่ได้เพราะว่านัดเด็กน้อยเขาหลาย
เออเด็กน้อย
แมน
คันสิไปจังซี่
มันกับ
ให้สิเบิ่งให้ล่ะ
มาใหม่มา
เออถ้าเขาบอกผู้นี่เบียร์
เออผมมึงเด็กหน่อยใหม่พอดี
เบียร์ไปเบิ่งนี่ให้เรื่องมาแล้วมันก็บ่คือเฮาแม่นบ่
โอเค พี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามครับเดี๋ยวไปกินข้าวร่วมกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปดูเด็กใหม่ด้วย
สวัสดีครับ
ใช่เฮาก็ไปหาหม้องพักหม้องเซาให้เขาบัดนี้